ถ้าใครจำกันได้เมื่อปีที่แล้วนะคะ กล้องดิจิตอลตัวแรกที่เอิร์นรีวิวกับแบไต๋คือ Sony ZV-E วัน ค่ะ กล้อง compact ตัวเล็กสุดปังที่ใช้งานได้สารพัด ทั้งถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปก็ดีนะคะ หรือว่าต่อคอมเป็นกล้องเว็บแคมก็แสนจะคมชัดค่ะ แต่ปีนี้เขามีรุ่นอัปเกรดออกมาค่ะสำหรับใครที่อยากได้กล้องสารพัดประโยชน์แบบ Sony ZV-E วัน นะคะ รุ่นนี้เลย Sony ZV-E สิบ ค่ะสำหรับคนที่อยากได้กล้องเซ็นเซอร์รับภาพใหญ่ขึ้น คุณภาพภาพและวิดีโอดีขึ้น แถมยังเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วย เดี๋ยวเอิญมาลองรีวิวให้ดูนะคะว่า Sony ZV-E สิบ ตัวนี้เนี่ยจะเก่งแค่ไหน
That rhythm.
หน้าตาโดยรวมของ Sony ZV-E สิบ นั้นไม่ต่างจากกล้องตระกูล เอ พี เอส ซี เท่าไหร่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถใช้เลนส์ E-Mount ของ Sony ร่วมกันได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ เอ พี เอส ซี นะคะ หรือว่า Full Frame ค่ะ ใครที่มีเลนส์ Sony E-Mount อยู่แล้วก็สามารถนำมาใช้งานร่วมกันได้เลยค่ะจุดที่น่าสนใจในดีไซน์ตัวกล้องนะคะ จุดแรกก็คือหน้าจอหลังกล้องตัวนี้ค่ะ ที่สามารถดึงออกมาด้านข้างได้นะคะ แล้วก็พลิกได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาแบบนี้ทำให้เราสะดวกในการถ่าย vlog หรือว่าเซลฟี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมสูงหรือว่ามุมต่ำนะคะ ก็ดูโอเคทั้งหมดเลยค่ะสำหรับ Sony ZV-E สิบ นะคะ จะไม่มีช่องมองภาพหรือว่า อี วี เอฟ มาให้ค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากได้ อี วี เอฟ นะคะ ลองดูเป็นรุ่นถัดไปอย่าง Sony เอ หกพันสี่ ก็ได้ค่ะ แต่เอาจริงๆ ถ้าใครที่เป็นสายถ่าย Vlog ถ่ายเซลฟี่ ถ่ายวิดีโออยู่แล้วเนี่ยนะคะ อี วี เอฟ อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าอยากได้จอที่พับได้ใหญ่ๆ แบบนี้มากกว่าค่ะ และอีกจุดหนึ่งค่ะ คือด้านบนตรงนี้นะคะ ต้องใส่ไมค์สามแคปซูลแบบ directional ทำให้ไม่มีพื้นที่ในการใส่แฟลชตัวเล็กๆกับกล้องค่ะ การควบคุมกล้อง Sony ZV-E สิบ นั้นสามารถทำได้ง่ายมากๆค่ะ แค่กดปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถปรับโหมดได้ทั้งถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่ายเป็นแบบ slow motion ค่ะ ส่วนถ้าใครต้องการเลือกโหมดย่อยปรับภาพอัตโนมัตินะคะ หรือว่า พี เอ เอส เอ็ม เนี่ย สามารถกดไปที่ปุ่มฟังก์ชันแบบนี้ แล้วก็เลือกจากเมนูได้เลยค่ะปุ่มเปิดปิดกล้องก็เปลี่ยนเป็นแบบสวิตช์เลื่อนตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีปุ่มถ่ายภาพกับปุ่มถ่ายวิดีโอแยกกันอยู่ตรงนี้ ปุ่มถ่ายวิดีโอมีขนาดใหญ่กดสบายมาก และที่ดีงามมากสำหรับ Sony ZV-E สิบ ตัวนี้ก็คือเขามีพอร์ต สามจุดห้า มิลมาให้ สอง พอร์ตค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เอาไว้เสียบไมค์และด้านล่างตรงนี้เอาไว้เสียบหูฟังค่ะ เวลาเราออกไปถ่ายงานนะคะ ก็สามารถฟังได้เลยว่าเสียงไมค์นอกเนี่ยช็อตหรือเปล่า ถ้าช็อตเนี่ยจะได้ถ่ายแก้ทันณตอนนั้น ไม่ใช่มารู้ทีหลังเนี่ยแย่เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราลองถ่ายวิดีโอด้วยกล้องตัวนี้กัน ตามไปดูค่ะ เอิญเริ่มต้นถ่ายในสตูดิโอกันก่อนนะคะ โดยบันทึกเสียงด้วยไมค์ไร้สายของ Sony รุ่น อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู ทู บี ที ค่ะ ตัวนี้เลย แล้วก็ติดอยู่กับกล้องตรงนี้นะคะ โดยเสียบกับช่องเสียบแฟลชได้เลย ไม่ต้องเสียบสายเพิ่มค่ะ นี่คือภาพจาก Sony ZV-E สิบ แบบ สี่ เค ยี่สิบห้า เฟรมนะคะ กล้องตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรมได้ค่ะ โดยเลนส์ที่เราใช้ถ่ายในวันนี้นะคะ คือเลนส์ Sony E สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ค่ะ ก็จะได้ฉากหลังที่ละลายประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่อยากได้ฉากหลังละลายสูงสุด ก็กดไปที่ ซี หนึ่ง หนึ่งครั้ง ปึ๊บ ก็จะได้ฉากหลังที่ละลายแบบนี้ค่ะ และถ้าใครที่ต้องการให้ฉากหลังชัดขึ้นนะคะ กดไปที่ ซี หนึ่ง อีกหนึ่งครั้งค่ะปึ๊บ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ฉากหลังที่ชัดขึ้นนะคะ แต่ว่าเอิญเนี่ยชอบแบบฉากหลังละลายละลาย ขอกดอีกทีนึงค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าสีผิวของเอิญเนี่ยดูดีมากในกล้องตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีการจูนสีมาให้เข้ากับสีผิวคนเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าถ่ายผิวดูดีนะคะ ถ่ายคนยังไงก็สวยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโหมด Soft Skin ช่วยเกลี่ยผิวให้เนียนมากขึ้น โดยเราสามารถเลือกได้ สี่ ระดับค่ะ ระดับแรกก็คือปิดไปเลยแบบนี้นะคะ หรือว่าต่อมาแบบ Low เปิดนิดเดียวอย่างนี้ค่ะ หรือว่าเป็นแบบ Medium ก็เปิดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงกลางๆค่ะ หรือว่าแบบ High ก็คือเปิดแบบสูงสุดไปเลย แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ดูแล้วชอบภาพแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอิญปิดโหมดนี้อยู่ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปถ่าย vlog กับเอิญต่อเลยค่ะ ทาดา เอิญถือกล้อง Sony ZV-E สิบ ถ่าย vlog ตอนนี้นะคะ โดยใช้ Shooting Grip อุปกรณ์เสริมจาก Sony ค่ะ เป็นขาตั้งเพื่อควบคุมกล้องเลยนะคะ แล้วก็บันทึกเสียงด้วยไมค์ที่อยู่ด้านบนของกล้อง ก็คือไมค์ที่มีขนปุยๆอันน่ารักอันนี้ค่ะ วิดีโอ สี่ เค ยี่สิบห้า เฟรมตัวนี้นะคะ ถ่ายด้วยเลนส์ kit Sony สิบหก ห้าสิบ ค่ะ ก็จะเห็นว่าตาของเอิญเนี่ยก็ยังคมชัดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามีระบบ Real Time Eye Auto Focus นะคะ ไม่ว่าจะเลื่อนเข้าแบบนี้ เห็นไหมตาก็ยังชัด หรือว่าเลื่อนออกเนี่ยตาก็ยังชัดอยู่แบบนี้ค่ะ และในการถ่ายคลิปนี้นะคะ เอิญเปิดโหมด Steady Shot ให้เป็นแบบ Active อยู่ค่ะ ทุกคนจำเฟรมภาพอันนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอิญจะเปลี่ยนโหมด Steady Shot ให้เป็นแบบ Standard ค่ะ โหมด Standard ก็จะได้เฟรมภาพที่กว้างขึ้นพอสมควรแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเห็นภาพที่สั่นไหวมากขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับการนั่งถ่ายวิดีโอมากกว่า ถ้าจะเดินถ่ายนะคะ แนะนำให้มี gimbal ค่ะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยแนะนำให้เปิด Steady Shot เป็นแบบ Active จะดีกว่าค่ะ ส่วนการถ่ายภาพแบบ Slow Motion สามารถถ่ายด้วยโหมด S and Q หรือว่าชื่อเต็มคือ Slow and Quick Motion ค่ะ ได้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี ที่ หนึ่งร้อย เฟรมในระบบ PAL หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมในระบบ เอ็น ที เอส ซี ค่ะ หรือว่าช้าลง สี่ เท่าก็ให้ภาพที่ชัดเจน เอาไปตัดต่อสร้างลูกเล่นในวิดีโอได้เยอะเลยค่ะ ความสามารถพิเศษอีกอย่างของกล้อง Sony ZV-E สิบ ที่ถามทั้งร้อยคนก็ชอบทั้งร้อยคนก็คือ มันสามารถเป็นกล้องเว็บแคมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเราได้ด้วยนะคะ แค่เสียบสาย ยู เอส บี กับกล้องแล้วก็เข้ากับคอมพิวเตอร์ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องซื้อการ์ด capture เพิ่มเลย เราก็สามารถได้กล้องเว็บแคมที่มีคุณภาพเท่า Mirrorless ได้แล้วค่ะ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมาก แค่เปิดกล้อง ZV-E สิบ ในโหมดถ่ายวิดีโอ เสร็จแล้วกดเมนูเลือกที่รูปกล้อง สอง แล้วกด ยู เอส บี Streaming จากนั้นให้เสียบสาย ยู เอส บี ซี จากกล้องเข้ากับคอมพิวเตอร์ตรงนี้ค่ะ เท่านี้ก็เลือกกล้องเป็น ZV-E สิบ จากโปรแกรมที่เราต้องการใช้งาน เช่น Zoom Line หรือว่าโปรแกรม Live Stream อย่าง โอ บี เอส ได้เลยค่ะเอิญสาธิตการใช้กล้องเว็บแคมผ่านกล้อง Sony ZV-E สิบ ให้ดูแบบนี้นะคะ นี่คือบันทึกจากคอมพิวเตอร์อย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าคุณภาพภาพเนี่ยคมชัดกว่ากล้องเว็บแคมทั่วไปมากๆเลย ถ้ากล้องติดคอมพิวเตอร์คมชัดได้เท่านี้นะคะ เอิญเปิดกล้องประชุมงานทุกวันเลยค่ะ ทีนี้นะคะถ้าใครที่ต้องการจะใช้โหมดที่โชว์สิ่งของเยอะๆ เช่นการไลฟ์ การรีวิวสินค้า เจ้ากล้องตัวนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ชื่อโหมดว่า Product Showcase นั่นเอง โดยที่เราต้องการจะใช้เนี่ยก็แค่นำสินค้ามาวางด้านหน้ากล้องแบบนี้ นี่กล้องก็จะโฟกัสที่สินค้าที่เราต้องการจะโชว์อย่างรวดเร็วแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเอิญเอาออกปุ๊บ ก็จะกลับมาโฟกัสที่หน้าเอิญอย่างรวดเร็วแบบนี้เช่นกันอะลองอีกทีนี่เลยหน้ากากจากแบไต๋นะคะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็นี่เลยอันนี้หน้าสวยๆจากเอิญนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง และโหมดนี้นะคะไม่ได้ต้องใช้สำหรับการไลฟ์อย่างเดียวค่ะ เราสามารถใช้โหมด Product Showcase ในการถ่ายวิดีโอแบบธรรมดาได้ด้วยค่ะ โดยกองบรรณาธิการแบไต๋ของเรานะคะ ได้ทดลองใช้ Sony ZV-E สิบ ตัวนี้ในการไลฟ์เป็นชั่วโมงเลย ผลปรากฏว่ากล้องเนี่ยก็ไม่ร้อนจนดับนะคะ แล้วก็แบตไม่หมดอีกต่างหาก เพราะว่าใช้ไฟจากคอมพิวเตอร์อย่างเดียวค่ะ รีวิวนี้เราอาจไม่ได้เน้นภาพนิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเอิญใส่ตัวอย่างภาพจาก Sony ZV-E สิบ ให้ดูกันสักนิดค่ะ จะได้ไม่ลืมไปว่ามันคือกล้อง Mirrorless Sensor ขนาด เอ พี เอส ซี ที่ถ่ายภาพนิ่งสวยด้วยค่ะ ไม่ได้เก่งแต่วิดีโออย่างเดียว ส่วนจุดสังเกตของ Sony ZV-E สิบ ตัวนี้เอิญว่าอยู่ที่หน้าจอแล้วก็จุดต่อสายทั้งหมดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ทางทิศเดียวกันหมดเลยทำให้เวลาเราต่อสายเข้าคอมนะคะ เราจะไม่สามารถพลิกจอได้อย่างนี้ค่ะนอกจากนี้ภาพที่ต่อ ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ตรงๆนะคะ จะได้ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ค่ะ ยังไม่สูงถึง Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการความละเอียดถึง สี่ เค เนี่ย แนะนำให้ต่อการ์ด capture เอาค่ะ เอิญได้ Sony ZV-E สิบ มารีวิวก่อนที่จะเปิดตัวในประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เรายังไม่มีราคามาบอกกันนะคะ แต่ว่าถ้าราคามาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในแคปชั่นใต้คลิปนี้นะคะ และที่พิเศษคือสำหรับผู้ที่ซื้อ Sony ZV-E สิบ รุ่นนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนที่เว็บ My Sony เพื่อรับประกันเพิ่ม สาม เดือน ให้กลายเป็นรับประกัน สิบห้า เดือนได้ด้วยค่ะ ของดีขนาดนี้ซื้อติดบ้านไว้ได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปเที่ยวไหน แต่ว่าเราใช้เป็นกล้องเว็บแคมเทพๆ เอาไว้ให้ทุกคนเห็นเราแบบชัดๆได้เลยค่ะ